ดีค่ะ วันนี้พบกันเช่นเคยกับบอลสูงแรกบันนี่ประจำวันที่ 25 สิงหาคม บันนี่ก็มาสรุปผลบอลที่ให้ไปเมื่อวาน 1 คู่ในคลิปสูงแรกไปที่ราคา 1 ลูกและสูงเต็มเกม 2.5 ก็กินเต็มกันทั้งสูงแรกและสูงเต็มเกมเลย ก็ดีใจสำหรับพี่ๆที่ตามบันนี่ด้วยนะคะ วันนี้บันนี่ก็มีบอลสูงแรกมาฝากเหมือนเดิมนะ ไปที่ลีกไอร์แลนด์เป๊ปซี่พรีเมียม คู่ระหว่างเจ้าบ้านโอคูเรลี่เปิดบ้านรับการมาเยือนเบดาบิก 2 คู่นี้เตะเวลาตี 1เรทราคาเปิดมาที่ปอไหลขึ้นเป็นครึ่งลูกเป็นฝั่งทีมเยือนที่ต่อ ราคาสกอร์สูงเต็มเกมอยู่ที่ 2.75 สูงแรกอยู่ที่ 1 ลูกเรามาดูสถิติของ 2 ทีมนี้กันดีกว่า 4 เกมหลังสุดก็เป็นฝั่งเบดาบิกชนะไป 2 นอกนั้นเสมอไป 2 เกม สกอร์สูงแรก 2 ทีมนี้ออกมาทั้งหมด 4 เกมเลยนะคะ เรามาดู 10 เกมหลังสุดรวมทุกรายการที่ลงเล่นของฝั่งทีมเจ้าบ้านกันก่อนก็แล้วกัน 10 เกมหลังสุดเจ้าบ้านก็ชนะไป 4 เสมอ 2 แพ้ไป 4 สกอร์สูงแรกก็ออกมาทั้งหมด 10 เกมเลยนะ ไม่เคยพลาด ขณะที่ทีมเยือน 10 เกมหลังสุดก็ยังทำผลงานได้ระดับกลางๆ 10 เกมหลังสุดก็ชนะไป 5 เสมอ 2 แพ้ไป 3 สกอร์สูงแรกมาทั้งหมด 8 เกมใน 10 บอลระดับติดกันแบบนี้และฟอร์มค่อนข้างสูสีกัน วันนี้บันนี่เลือกกดสูงแรกไปในราคา 1 ลูกและแถมสูงเต็มเกมไปในราคา 2.75 ใครชอบก็ตามนะคะ ใครขัดก็สวนได้นะ ก่อนจะไปบันนี่ก็ขอฝากช่องใหม่ของบันนี่ด้วยนะคะ ส่วนใครที่สนใจเข้ากลุ่มทีเด็ด VIP ก็แอดไลน์มาที่ ID ไลน์ BUNZ787 ได้เลยนะคะ สมัคร 100 เหลือเล่น 100 ไม่มีหักเหมือนเติมเงินเล่นบอลแถมฟรีกลุ่ม VIP ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นสำหรับสมาชิกใหม่ 150 บาท แถมฟรี 50 บาทไปเลย และมีโปรโมชั่นคืนยอดเสียให้ 5%ด้วยนะคะ ส่วนใครที่ชอบเล่นเกมสล็อตยิงปลาเกมตกปลาบันนี่ก็มีเว็บมาแนะนำนะคะ เป็นเว็บ AMB ส่วนใครที่ชอบเล่นฟุตบอลบันนี่ก็มีเว็บยูฟ่า787 แนะนำให้นะคะ ราคาน้ำฟุตบอลที่ดีที่สุดในตอนนี้เลยนะคะบันนี่ก็ขอฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บันนี่ด้วยนะคะ ก็ขอให้พี่ๆเฮงๆร่ำรวยร่ำรวยรับทรัพย์กันทุกคนนะคะ วันนี้บันนี่ก็ไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ